สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ คุณตาวิถีไทยได้ป่ามาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ป่าหนึ่งเออเขาเจ้าเอือบเรียบร้อยแหละเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิเอามาใส่หม้อเลยเนาะเออ แซ่บๆอีกมื้อนี้คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที่มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ใส่ฝีมือหยังมื้อนี้ มื้อนี้แค่ซื้อปลาเอือบมาเนาะ นี่นี่ถุงละสี่สิบบาทนี่นี่สองถุงนี่ท่านผู้ชมนี่สองถุง ก็สิพอดีเนาะเออ แค่เอาใส่หม้อหนึ่ง เนาะหม้อหนึ่งแล้วก็ เอาผักใส่ได้ผักกาดขาวมาเมื่อนี้ท่านผู้ชม อืมได้ผักกาดขาวมา หนึ่งป่าแซ่บๆยายยายใส่ไว้เนาะ อ่า ยายใส่ไว้เอา นี่ เสร็จแล้วก็เอาผักใส่รอบๆผักใส่ ผักเอาผักใส่ทั้งเทิงท่านผู้ชมแซ่บๆผักผักกาดขาวนะเออชอบ เออใส่หลายๆผักกาดขาวแซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บอีกแล้วคุณตาวิถีไทยเห็นไหม ใส่ท่วมไว้เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่ มันหนักสิโยบลงของมันเองสิโยบเอา อย่าเอาปิดอย่าเอาปิดเอาเปิด เอากวบฝาไว้ท่านผู้ชม โอ้ หม้อหนึ่งตัวนี้ซื้อมาเนี่ยได้การท่านผู้ชมเอ้เออ เอาประมาณจัก ยี่สิบนาทีเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งเนาะอ่ายี่สิบนาที ตอนนี้อ่าสอง สองนาทีเดี๋ยวเวลาช่วงที่ยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งอีกเนาะท่านผู้ชมเนาะ ความคืบหน้าวานเถาะไป อ่ะยี่สิบนาทีผ่านไปเนาะท่านผู้ชมเนาะเรามาเช็คเบิ่ง หนึ่งป่าของเฮามันมันไปห่อใสแล้ว สุกแล้วบ่หรือยังเนาะท่านผู้ชม เอาอันนี้มาเช็คเบิ่งหนู เอาถ้วยเอาซามมาจิกเบิ่งหนูว่ามันสุกแล้วบ่ข้างในมันนี่ผักนี่เปื่อยคักขนาดท่านผู้ชมเอ้ย อ่าผักนี่เปื่อยคักขนาดวานเถาะไป นี่ผักนี่คักผัก อืมแซ่บๆอ่อนๆแค้วและผักกาดขาวนี่อ่อนแค้วขนาดน่ะ เถาะไปเออ เบิ่งนู้นี่ท่านผู้ชมอืม ผัก คัก อ่าแซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อยู่อยู่แถวชนบทเฮาแห่งคักเด้หนึ่งหนึ่งท่าน หนึ่งท่านกับหนึ่งไอ้ควันควันไฟเนาะท่านผู้ชมเนาะยูทูบเบอร์ชาวจีนเขาที่ได้ยอดวิวหลายๆนี่เขาบ่ได้ใส่แก๊สนะเขาใส่ ถ่าน ใส่ฟืนหวานเถาะไปเออดังจุเวลาที่เอา ว่าเอาเวลาเห็ดกับข้าวนี่สิเอาถ่ายเอารีวิวตอนที่ทิ่ม ทิ่มไอ้ทิ่มท่อนไม้ใส่ใส่ฟืนพร้อมอันนี้พักท่านผู้ชม แซ่บๆอันนี้กับปลานี่นี่นี่สุกแล้วแหละปลานี่ บิเบิ่งนู้นี่ อ๋อที่บิเบิ่งคักขนาดท่านผู้ชมเลย นี่มาเบิ่งด้านนี้หนูมาเบิ่งด้านนี้เนาะนี่ เอ้ย แซ่บแซ่บมื้อนี้เอาเอาเดี๋ยวคุณตาวิธีไทยสิปิดเนาะปิดแล้วก็โอเคแล้วมื้อนี้เออ ปึ๊บอืม แล้วก็ไปเฮ็ดแจ่วแจ่วก็มีมะเพ็ดมีปลาแดกเนาะท่านผู้ชมเนาะเอารอสักครู่ท่านผู้ชม อ่าแซ่บๆคือเก้ามื้อนี้ มากินน้ำกัน